ก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมครับ ST กัปตันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวการ์ดตัวละครฮารายองนะครับจากอีเวนต์ตัวละคร เลวันเทียนนะครับก็จะมีตัวละครมาทั้งหมด4ตัวนะครับก็คือเลวันเทียนฮารายองนะครับเพียวมาริแล้วก็เจ้าหญิงมาโยนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยก็ เลวันเทียนเนี่ยเป็นตัวตีบอสนะครับแต่เราไม่ได้ สนใจในคลิปนี้นะครับวันนี้เราจะมาที่ฮารายองนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่าน skill ตัวละครของฮารายองนะครับฮารายองนะครับ skill ที่1นะครับเมื่อก่อสร้างอาคาร3หลังนะครับโอกาส 45% นะครับย้ายไปยัง ตำแหน่งที่ยืนนะครับเมื่อไม่แสดงผลเนี่ยเติบโตบวก10นะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างครับ 50% ติดตั้งรังมังกรรังมังกรนะครับก็จะมี skill คล้ายๆกับการดักจับของ หนามน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ อีก skill หนึ่งนะครับก็คือเมื่อตกพื้นที่ใดก็ตามที่ก่อสร้างอาคารนะครับโอกาส 45% นะครับใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนเอฟเฟกต์โซ่ตรวนคืออะไรครับเอฟเฟกต์โซ่ตรวนเนี่ย จะทำให้เมื่อติดกับตัวละครอีกฝั่งหนึ่งนะครับตัวละครอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยถ้ามี skill warp นะครับจะ warp ไม่ได้เลยนะครับจะ warp ไม่ได้เลยนะครับมีผลนะครับอยู่2 turn นะครับแล้วก็ นะครับย้ายพายุทรายพายุทรายเนี่ยจะคล้ายๆกับ skill ของตัวพวก เดี๋ยวนะ พวก ที่ <coughs> มันย้ายได้นะครับอย่างเบลนะครับอย่าง ตัว อื่นๆนะครับที่มี skill ย้ายนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับจะดีกว่าก็คือไม่ต้องย้ายไปหาเขานะครับก็คือย้ายอยู่กับที่นะครับ ผมจำไม่ได้นะว่ามันตัวอะไรวะชื่อว่าอะไรวะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวนะ สักครู่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมหานี่ครับอาชานะครับ คล้ายๆอาชาครับแต่อาชาเนี่ยต้องไปหาเขานะแต่ฮารายองไม่ได้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะมา ลองเล่นกันดีกว่านะครับเซตที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็น หมวกอาร์ชิลนะครับ บัตเชิญดรอป โดนบริการวิกตอรี่นะครับแล้วก็บัตเชิญหลุมดำหลักๆเลยนะครับก็จะต้องมีบัตรเชิญหลุมดำนะครับ เป็นบัตรเชิญอะไรก็ได้นะแต่ผมใช้บัตรเชิญหลุมดำนะครับเพราะว่าจะโจมตีได้ต่อเนื่องมากกว่านะครับแล้วก็ หมวกที่ใช้เนี่ยนะครับจะเป็นอาร์ชิลนะครับแล้วก็ ต้องมีออฟ ดู3ช่องด้วยนะครับเพื่อให้โจมตีได้ถี่ขึ้นนะครับ แล้วก็ มีตกเมืองนะครับต้องมีเมืองแพงไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัดการ์ดไว้แค่นั้นเองครับเดี๋ยวเราลองมาเล่น ดูนะครับ